ได้ยินไหมอยู่ใช่ไหมโอเค แล้วก็อยู่ผมเกล Channal วันนี้เราจะมาสอนโกง Terraria แบบผมแล้วก็เวอร์ชันอื่นๆนะเช่นจอ นี้
ทิ้งทำไม
โอเคนะแล้วก็จะมาสอนกันเลย อย่างแรกคุณยูทูบกับไซคน ไม่ค่อยจะพูดนะ จะรำคาญ แล้วก็มีสองอันนี้นะ ถ้าคุณเลือกสองอันนี้ แต่เพื่อนผมอยากได้เนี้ยมาจากกัน เดี๋ยวไม่ใช่เดียวเวอร์ชันผมนะ เพราะว่า คือเขาก็จะทิ้งลิงก์มา ตัวเกมมันก็ให้คุณโหลดตัวเกมมา แล้วก็โหลดนี่ฮะมา พอโหลดมาแล้วใช่ไหม พอโหลดมาแล้วนะ เมื่อโหลดมาแล้วให้คุณไปที่เจ้าแอปตัวนี้ นะ ให้กดไปที่แอปนั้นนะ แล้วก็เลื่อน แล้ว ถ้าคุณไปที่เจ้าตัวนี้นะ โอเคกดเข้าไปเลยละ แล้วคุณก็จะได้ แฟ้มโกงมานะ แล้วคุณกดตรงนี้นะแล้วกด ก็ดีว่าเซลล์เข้าไปเงี้ย เซลล์อีกแล้ว เซลล์ เซลล์อีกแล้ว โทษทีอะ นะให้คุณเข้าไปที่อันนี้ คุณกดไปที่อันนี้
แกะโบออกก็ได้ลูก โบดำอ่ะ มีน้ำอะไรอยู่ข้างข้างหลังตรงชั้นหนังสือเหรอ น้ำอะไร
คนไหนผมจำไม่ได้
เช็ดแล้วลูกเยี่ยวไปฟังน่ะ เอาแผ่นซับฉี่มันอ่ะเช็ด
ไม่ใช่เยี่ยวหมา
เยี่ยวอิง
น้ำไหมเนี่ย
อย่าไปกดตรงนั้นนะแนะนำมาอย่าไปกดตรงนั้น
ยิงไม่หุงข้าวโล
ดาวน์โหลด
ยิงเลย
พ่อไข่แกะออกมาแล้ว
ไม่ใช่พ่อไม่สนหรอกพ่อบอกให้อิงหุงข้าว
เอาเป็นว่า เนี่ย เราก็จะได้มานะก็กดอย่างนี้แล้วก็กดแตกทรายนะ แตกทรายใช่ไหม ทรายนะ
พี่ได้พิกาจู
นี่
ผมบอกพิกาจู
เลือกเส้นทาง
ต้องได้ตัวนี้
กดไปที่สตาร์ทนะเนี่ย
ไม่รู้ตัวอะไร
แล้วก็
แต่พี่ได้พิกาจูผู้ได้พิกาจูสีเขียว
อย่าไปยุ่งนี้
จริงกินข้าวตัว
แล้วก็ให้ไปตรงนี้นะ Android แล้วก็
ดอย
ออฟนะแล้วก็แค่นี้แล้วก็คุณก็กดตกลงไว้นะ นั่นแหละไม่มีอะไรมาก ก็ส่วนเจ้าตัวเกมอ่ะก็จะโหลดได้ ตรงไหน ตรงไหนเนี่ย ส่วนตัวเกมก็จะ มันจะมี ภาพเกมแบบนี้มาให้นะแล้วก็ มีให้โหลดอ่ะ
ไหนไม่มีให้โหลดนะคะ
ประมาณนั้นอ่ะ นั่นแหละแล้วก็จะโหลดเลยฮะ เช่น ตัวเนี้ย จะเป็นหน้าตาเกมนั้นอ่ะ เช่นอันเนี้ย มันก็จะเป็นเกม นี้ ก็จะเป็นเกม
ชอบพิกาจูมาก
จะสี
ชื่อพิกาจูก็มีนะแต่
โอเคนะ ก็จะเป็นภาพเกม Terraria ให้คุณกดเข้าไปอ่ะ ก็มีคำว่ายกเลิกมาร์เก็ตจะให้คุณกดสีดำไว้อะแต่ผมไม่โหลดนะ โอเคนะและนี่คือการสอนโกง Terraria ง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะจ๊ะบ๊ายบาย เดี๋ยว รัดตอนจบ5 นาที จะ5 นาทีแล้วเหรอ